ครับ สวัสดีครับ วันนี้บูมสุพรรณจะพามาชมเหรียญซุ้มกอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2506 นะครับ รุ่นนี้นะครับค่านิยมเล่นกันประมาณ 5-7,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ จะมาดูวิธีดูรุ่นนี้นะครับ ดูที่หนึ่งเลยตรงเศียรศีรษะหลวงพ่อนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ จะมีขีด3ขีดนะครับ แววตาจะคมชัดนะครับ ตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นตุ่มเป็นเส้นแตกกลมๆนะครับ เป็นเม็ดแตกกลมๆนะครับคำว่าหลวงพ่อนะครับ จะคมชัดนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ จุดที่สำคัญเลยนะครับ ดูตรงยันนี้ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกทุกองค์นะครับ เป็นขีดนะครับ ยากลากยาวมานะครับคำว่าช้างนะครับ ไม้โทครับ จะมีเส้นแตกนะครับ มาถึงสระไอนะครับ แล้วเวลาเอียงนะครับ จะมีเส้นขนแมวนะครับ ผิวๆตามองค์นะครับ ดูตรงดอเด็กนะครับ จะมีเส้นขนแมวขีดนะครับ ผิวเหรียญจะเป็นเส้นขนแมวทั้งหมดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สังเกตก็คือตรงนี้นะครับ จะมีปิ้นเกือบทุกองค์นะครับ ขอบเหรียญจะปิ้นเกือบทุกองค์นะครับ ค่านิยมเล่นกันประมาณ 5-7,000 ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ